เราเจอกันมาแล้ว2ครั้ง เด็กๆได้เรียนรู้การหาผลบวกไป2วิธี ลองหาผลบวกของโจทย์ข้อนี้ดูครับ 9 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่ 9 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่นะ ติ๊กตอก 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 เด็กๆคิดได้ไหมครับ คำตอบที่ถูกต้องคือ 12 ครับผม เก่งมากๆเลยครับ เอ๊ะว่าแต่เด็กๆใช้วิธีไหนในการหาคำตอบนะ ถ้าให้คุณครูเดานะครับ เด็กๆบางคนอาจจะใช้วิธีการหาผลบวกโดยการนับต่อ บางคนอาจจะใช้การหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน คุณครูก็ได้คำตอบ 12 ครับ แต่คุณครูไม่ได้ใช้ 2 วิธีนี้ วันนี้คุณครูอามีนมีวิธีการหาผลบวกอีกหนึ่งวิธีมาแนะนำให้เด็กๆได้เรียนรู้กันครับ วิธีนั้นก็คือ การหาผลบวกโดยการทำให้ครบ 10 ครับ ไปเรียนรู้กันเลย คุณครูมีโจทย์ให้ได้หาคำตอบกันครับ 5 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่ จากประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้ ครูขอใช้เหรียญสีส้มจำนวน 5 เหรียญแทนเลข 5 จำนวนแรก และใช้เหรียญสีฟ้า 8 เหรียญแทนเลข 8 จำนวนหลังครับ ครูจะนำเหรียญสีส้มและเหรียญสีฟ้าใส่ลงไปในกรอบ 10 เด็กๆยังจำกรอบ 10 ได้ไหมครับ กรอบ 10 มีหน้าตาเป็นยังไงนะ กรอบ 10 มีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ คุณครูมีกรอบ 10 ทั้งหมด 2 กรอบครับ กรอบแรกคุณครูจะนำเหรียญสีส้มจำนวน 5 เหรียญใส่ลงไป กรอบที่ 2 คุณครูจะนำเหรียญสีฟ้าจำนวน 8 เหรียญใส่เข้าไปครับ ตามที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้ว เด็กๆยังจำได้กันไหมครับ ว่ากรอบ 10 เนี่ยมีทั้งหมดกี่ช่อง ลองสังเกตดูสิครับ กรอบ 10 จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่ทั้งหมด 10 ช่องครับผม เก่งมากๆเลยครับ ดังนั้นถ้าคุณครูนำเหรียญใส่เข้าไปในกรอบ 10 จนเต็ม แสดงว่ากรอบ 10 กรอบนั้นจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 10 นั่นเอง ใช่แล้ว คราวนี้ลองมาพิจารณากรอบ 10 2 กรอบนี้ครับ กรอบ 10 กรอบแรกมีช่องว่างอยู่อีกกี่ช่องครับ 5 ช่องใช่ไหมครับ กรอบ 10 กรอบที่ 2 มีช่องว่างอีกกี่ช่องเอ่ย 2 ช่อง ถ้าครูต้องการให้กรอบ 10 กรอบใดกรอบหนึ่งเต็ม แสดงว่าคุณครูจะต้องเลื่อนเหรียญสีใดสีหนึ่งไปใส่อีกกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นคุณครูขอเลื่อนเหรียญสีส้มจำนวน 2 เหรียญจากกรอบที่ 1 ไปไว้ในกรอบที่ 2 แบบนี้ครับ ฟิว ตอนนี้กรอบ 10 กรอบที่ 2 ของเราเต็มทุกช่องแล้ว ดังนั้นกรอบ 10 กรอบที่ 2 ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 10 นั่นเอง เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ และกรอบ 10 กรอบแรกล่ะครับ เหลืออยู่อีกเท่าไหร่ เหลืออีก 3 เพราะฉะนั้น 5 บวก 8 จึงมีค่าเท่ากับ 13 ครับผม ลองมาดูแบบไม่มีเหรียญกันครับ 5 บวก 8 คุณครูแยก 5 ออกเป็นส่วนย่อย 3 กับ 2 เพื่อนำ 2 ไปบวกกับ 8 แล้วได้ 10 จากนั้นมาบวกกับ 3 เท่ากับ 13 นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ว่าแต่เอ๊ะ เมื่อสักครู่เนี่ย คุณครูเลื่อนเหรียญสีส้ม ใส่เข้าไปในกรอบที่ 2 ถ้าเราเลื่อนเหรียญสีฟ้าได้ไหมครับ เด็กๆคิดว่าได้ไหมครับ ลองไปดูกันครับ กรอบ 10 กรอบแรก มีช่องว่างอยู่จำนวน 5 ช่อง ถ้าคุณครูจะให้กรอบ 10 กรอบแรกเต็ม คุณครูก็จะต้องเลื่อนเหรียญสีฟ้าจำนวน 5 เหรียญจากกรอบที่ 2 ไปไว้ในกรอบที่ 1 แบบนี้ครับ ปิ้ว ตอนนี้กรอบที่ 1 ของเราเต็มทุกช่องแล้วนะครับ ดังนั้นกรอบที่ 1 มีค่าเท่าไหร่เอ่ย กรอบที่ 1 มีค่าเป็น 10 ครับ เก่งมากๆครับ และกรอบที่ 2 ยังเหลืออยู่อีกกี่เหรียญครับ เหลืออยู่อีก 3 เหรียญ เพราะฉะนั้น 5 บวก 8 จึงมีค่าเท่ากับ 13 เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะเลื่อนสีส้มไปไว้ในกรอบที่ 2 หรือเลื่อนสีฟ้าเข้ามาในกรอบที่ 1 คำตอบก็มีค่าเท่ากัน ลองมาดูแบบไม่มีเหรียญกันครับ 5 บวก 8 คุณครูแยก 8 ออกเป็นส่วนย่อย 5 กับ 3 เพื่อนำ 5 ไปบวกกับจำนวนแรก แล้วได้ 10 จากนั้นจึงไปบวกกับ 3 กลายเป็น 13 นั่นเอง พอจะเข้าใจไหมครับ ลองไปดูโจทย์ข้อนี้กันครับ 9 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่ครับ มาพิจารณา 9 กับ 7 นะครับ 9 ยังขาดอีกเท่าไหร่นะ จึงจะครบ 10 ยังขาดอีก 1 นั่นเอง ดังนั้นเราจึงแยก 7 ออกเป็นส่วนย่อย 1 กับ 6 เพื่อนำ 1 ไปบวกกับ 9 ให้ได้ 10 แล้วจึงมาบวกกับ 6 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 16 ครับผม ต่อไป ลองมาทำ7ให้ครบ 10 ดูบ้างครับ 7 ยังขาดอีกเท่าไหร่นะ ถึงจะครบ 10 7 ยังขาดอยู่อีก 3 ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยก 9 ออกเป็นส่วนย่อย เท่าไหร่เอ่ย ออกเป็นส่วนย่อย 3 กับ 6 นั่นเอง เพื่อนำ 3 ไปบวกกับ 7 แล้วได้ 10 จากนั้นจึงไปบวกกับ 6 อีกครั้งหนึ่งคำตอบก็จะได้เท่ากับ 16 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 9 บวก 7 จึงมีค่าเท่ากับ 16 ครับผม พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ เด็กๆสังเกตไหมครับว่า การหาผลบวกโดยวิธีนี้ ก็คือการทำจำนวนใดจำนวนหนึ่งให้ครบ 10 ก่อนนั่นเอง เด็กๆรู้จักจำนวนที่เป็นคู่ 10 ใช่ไหมครับจำนวนที่เป็นคู่ 10 ก็คือจำนวนที่นำมาบวกกันแล้วได้ 10 พอดี มีคู่ไหนกันบ้างมาทบทวนกันหน่อยครับ 1 คู่กับอะไรครับถึงจะได้ 10 1 บวกอะไรนะถึงจะได้ 10 ติ๊กตอกติ๊กตอก1บวก 9 ครับ เก่งมากครับ แล้ว2ล่ะครับ2บวกเท่าไหร่ครับถึงจะได้ 10 2บวก 8 นั่นเอง 3ล่ะ 3คู่กับอะไรแล้วนะ เอ๊คู่กับอะไรแล้วนะ 3คู่กับ 7 ครับ 4ล่ะครับ 4คู่กับอะไรครับ 4คู่กับ 6 และสุดท้ายครับ 5 5คู่กับอะไรครับ 5ต้องบวกเท่าไหร่ถึงจะได้ 10 ครับ 5บวก 5 นั่นเอง มีทั้งหมดกี่คู่ครับ มีทั้งหมด 5 คู่ครับ นั่นก็คือ 1 กับ 9 2 กับ 8 3 กับ 7 4 กับ 6 และ 5 กับ 5 ครับจำนวนที่เป็นคู่ 10 เหล่านี้ จะช่วยเราในการหาผลบวกโดยการทำให้ครบ 10 ครับ ช่วยยังไงลองไปดูกันครับ มาดูโจทย์ 2 ข้อนี้กันครับ6บวก5เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูแยก 6 เป็นส่วนย่อย 1 กับ 5 แสดงว่าคุณครูก็จะต้องนำ 5 ไปบวกกับ 5 แล้วได้ 10 ก่อนครับ จากนั้นจึงไปบวกกับ 1 นั่นเองคำตอบก็คือ 11 ครับผม เก่งมากๆเลยครับ คราวนี้ลองมาดูอีกข้อหนึ่งครับ7บวก7เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 7 ยังขาดอยู่อีก 3 ใช่ไหมครับ ถึงจะครบ 10 เพราะฉะนั้นครูก็จะแยก 7 ออกเป็นส่วนย่อย 3 กับ 4 สังเกตไหมครับ คุณครูจะต้องนำจำนวนใดไปบวกกับจำนวนใดก่อนครับ ครูจะต้องนำ 3 ไปบวกกับ 7 ก่อน ให้ได้เท่าไหร่นะ ให้ได้ 10 ถูกต้องครับ แล้วจึงไปบวกกับ 4 อีกครั้ง คำตอบก็เลยเป็น 14 ครับ ถ้าเด็กๆจำคู่ 10 ได้ เด็กๆก็จะทราบทันทีครับ ว่าเราควรจะแยกจำนวนใด ออกเป็นส่วนย่อยเท่าไหร่กับเท่าไหร่ครับ มาดูโจทย์ข้อสุดท้ายกันครับ 5 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่ ในโจทย์ข้อนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับ เด็กๆสามารถเลือกได้ครับ ว่าจะทำจำนวนแรกให้ครบ 10 ก่อน หรือจะทำจำนวนหลังให้ครบ 10 ก่อน ลองดูครับ คำตอบเป็นเท่าไหร่ มีใครได้คำตอบบ้างแล้วครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ 12 ครับผม เก่งมากๆ ทำถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมเอ่ย ไหนใครทำจำนวนแรกให้ครบ 10 ก่อนครับ ถ้าทำจำนวนแรกให้ครบ 10 เด็กๆจะต้องพิจารณาจำนวนแรกนะครับ จำนวนแรกคือ 5 คู่ 10 ของ 5 ก็คือ 5 ครับ แสดงว่าเด็กๆจะต้องแยก 7 ออกเป็นส่วนย่อย 5 กับ 2 เพื่อนำ 5 ไปบวกกับ 5 แล้วได้ครบ 10 จากนั้นจึงไปบวกกับ 2 ครับ ส่วนใครที่ทำให้ 7 ครบ 10 ก่อน ก็ต้องมาพิจารณาเลข 7 ครับ 7 คู่ 10 ของ 7 ก็คือ 3 ครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จำเป็นจะต้องแยก 5 ออกเป็นส่วนย่อย 2 กับ 3 เพื่อนำ 3 ไปบวกกับ 7 แล้วได้ 10 จากนั้นจึงไปบวกกับ 2 อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้ 5 บวก 7 จึงมีค่าเท่ากับ 12 นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ สนุกกันไหมครับ จากการเรียนรู้ในคลิปนี้จะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่า การหาผลบวกของจำนวน 2 จำนวน อาจใช้การทำให้ครบ 10 ในการหาคำตอบได้ครับ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง เด็กๆสามารถลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดได้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ